สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมซึ่งตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนแปดนะครับปี มะโรงนะครับชนะสาเป็นเทวดาผู้ชายนะฮะ วันนี้นะครับเป็นราชาแห่งจักรวาลย่างเข้าเดือนแปดแล้วนะครับผม นะครับเป็นเดือนแปดไทยนี่แหละครับจันทรคติเขาจะถือขึ้นแรมเป็นสำคัญนะครับ เพื่อนะฮะ ที่เราจะรู้ว่าในในช่วงนี้เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรข้างขึ้นนะครับเหมาะสำหรับการทำงานมงคล ข้างแรมเหมาะสำหรับการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็นะครับเป็นเรื่องที่คนโบราณเขาถือกันวันอาทิตย์เป็นราชาแห่งจักรวาลนะครับ คนเสริม ดวงในช่วงนี้ก็คือ นะครับให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงถวาย น้ำฉันน้ำใช้ค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับผมแล้วก็ออกมาตากแดดยามเช้าๆก็จะทำให้สุขภาพและดวงชะตาดีขึ้นนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคนที่ชมทาง TikTok กด save กดหัวใจนะครับนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะ ในทุกๆแพลตฟอร์มนะเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานถ้าชอบคลิปของอาจารย์นะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับสีนำโชคเสริมดวงในวันนี้นะครับในด้านการเงินจะเสริมด้วยสีม่วงนะครับสีที่ โดดเด่นเรื่องความรักก็จะเป็นสีเขียวนะครับสีที่อุปถัมภ์ในเรื่องของงานนะครับ อ่าก็คือสีส้มและสีชมพูนะครับแต่สีที่ห้ามใช้จะเป็นสีฟ้า เลขมงคลในวันนี้ก็ได้แก่เลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ด เลขห้าเลขเก้าและเลขสามนะครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์โดยใช้ศาสตร์มหาสัตเลขเจ็ดตัวเก้าฐานและ นาไพ่ยิปซีเจาะดวงชะตามีค่าครูอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้าเกิดกดแล้วไม่ไปสามารถกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox ของ TikTok ได้เลยนะครับผมใครที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆก็เช่นกันนะครับติดต่อสอบถามและโอนเงินกันได้ที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไม่ได้เลยนะครับ สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบขอให้มีแต่ความสุขความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม ได้ไพ่นะครับ อ่า สี่ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับโดยภาพรวมต้อง คิดพิจารณานะครับเขาบอกว่างานนั้นดีอยู่แล้วแต่บางครั้งบางทีเราช่างเลือกอยากจะได้งานใหม่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ซึ่งอาจารย์มองว่ามันยังไม่เหมาะกับการลงทุนหรือการทำงานใหม่ๆนะครับนะทำตรงนี้ให้ดีก่อน การเงินก็เช่นกันนะครับช่วงนี้เงินดีนะครับนะเพียงแต่ว่าตัวเราก็นะครับหวังอะไรที่มันไกลไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนไว้ก่อนได้นะครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังภูมิแพ้นะครับหรืออาการแพ้อากาศนะครับ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้มักจะมีคนเข้ามาชอบนะครับแต่คุณเป็นคนช่างเลือกไงไอ้คนที่ชอบคุณคุณก็ไม่ชอบนะฮะดันไปชอบคนที่อยู่ไกลๆนะฮะ ความรักคนที่มีคู่ช่วงนี้ให้ระวังปัญหานะครับเพราะว่าตัวคุณเองนั้นมักจะนะครับโฟกัสแต่เรื่องอื่นไม่ค่อยโฟกัสคนในครอบครัวต้องดูแลความรักให้ดีๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปทำบุญถวายน้ำฉันน้ำใช้และไปไหว้พระพรหมนะครับเพื่อขอความสมบูรณ์และสิ่งใหม่ๆที่จะได้เกิดขึ้นจะได้สมหวังนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่นะครับ Queen of Cup นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับช้าหน่อยนะโดยภาพรวมต้องคอยต้องรอนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนการเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมีเงินเข้ามาแต่ยังไม่ได้ทันทีทันใดนะครับ สุขภาพครับช่วงนี้นะครับให้ดูในเรื่องของอาการปวดคอปวดไหล่สายตาไม่ค่อยดี ความรักคนโสดนะครับวันนี้ถ้าไปเร่งไปรัดความรักก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะสมหวังแน่แต่ต้องรอหน่อยนะครับ คนที่มีคู่ครับในช่วงนี้คุณดูเหงาๆนะครับเพราะว่าคนรักไม่ค่อยใส่ใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วความรักยังดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั้นอาจจะดูเครียดไปหน่อยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระแม่ลักษมีและองค์พระพิฆเนศนะครับนะเพื่อที่จะเสริมดวงเสริมชะตาให้กับคนวันจันทร์ได้มีโชคมีลาภหรือว่าได้เกิดเรื่องดีๆขึ้นได้บ้างนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ The Justice ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะหรือการมีปากเสียงนะครับนะวันนี้จะเซ็นนิติกรรมอะไรต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับจะมีปัญหานะครับการเงินก็เช่นกันนะครับไปค้ำประกันนะครับหรือว่า ไป เซ็นสัญญาอะไรกู้เงินอะไรนะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับ สุขภาพครับในช่วงนี้ให้ระวังน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้แพ้อากาศนะครับ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ให้ระวังการมีปากมีเสียงกันนะครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ก็มักจะมีเรื่องขัดแย้งหรือว่าจับผิดกันอาจารย์บอกเลยว่าต้องใจเย็นๆนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าเกิดคุณนิ่งไว้นะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้ขอกับองค์พิฆเนศและพระแม่ อุมาเทวีหรือพระแม่ปารวตีก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาร้ายกลายเป็นดีครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่สี่ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นดูเครียดๆนะครับวันนี้มักจะมีเรื่องให้คุณต้องรับผิดชอบบางทีก็โอ้อยากเปลี่ยนงานนะครับเนาะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ยังติดติดขัดขัดยังไม่คล่องตัวแต่มีเงินดีๆเข้ามานะครับ สุขภาพนะครับให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับปลายประสาทอักเสบ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ ค่อนข้างจะยังไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะครับ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะครับนะมีปัญหาก็มักจะเก็บเอาไว้จนไม่สบายใจต้องปล่อยออกมาต้องพูดคุยกันตรงๆนะครับแล้วความรักจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับ พุธกลางคืนก็เช่นกันจะได้คลี่คลายปัญหาทุกอย่างให้ดีขึ้นได้นะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่ The Tower นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณต้อง ระวังในเรื่องของการทะเลาะหรือการมีปากเสียงนะครับนะกับเรื่องงานเนาะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะเงินที่หวังยังไม่มานะครับต้องใจเย็นๆก่อนนะครับสุขภาพครับนะฮะในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของอาการเลือดตกยางออกอุบัติเหตุจากฟืนไฟ นะครับความรักคนโสดให้ระวังการมีปากเสียงมีปัญหากันนะครับ ยังไม่สมหวังคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากการที่คุณอารมณ์ร้อนนะครับทะเลาะเบาะแวงกันอันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเยอะๆนะครับแล้วก็ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ร้ายจะได้กลายเป็นดีนะครับผมท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับ Page of Swords นะวันนี้กิจการงานของคุณค่อนข้างจะนะครับมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายทำให้คุณนั่งเครียดนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ยังไม่สมหวังนะต้องใจเย็นๆนะครับจะต้องวางแผนในการใช้จ่ายครับ สุขภาพนะครับให้ระวังนะครับวันนี้จะมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นมานะครับเล็กๆน้อยๆเนาะ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ยังไม่สมหวังให้ระวังการทะเลาะเลยความขัดแย้งคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากคุณไม่ค่อยฟังใครนะครับเป็นคนที่งองแงงบ่อยมากนะครับผมอ่ะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไป ไหว้นะครับนะไอ้ไข่วัดเจดีย์ทำบุญกับพระกับเณรนะครับผมถวายน้ำฉันน้ำใช้ก็จะดีขึ้น ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่หกถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณเริ่มดีขึ้นจะได้รับมอบหมายสิ่งใหม่ๆนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเนาะ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะติดขัดปัญหาการเงินก็จะได้มีคนอุปถัมภ์นะครับทำให้การเงินดีขึ้นสุขภาพครับช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการทานน้ำน้อยนะครับดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับจะได้เจอคู่ที่ต่างวัยนะครับหรือจะมีคนแนะนำคนดีๆมาให้คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ความรักแฮปปี้นะครับนะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีเพราะฉะนั้นแล้วต้องค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะครับผมนะทุกอย่างจะได้ดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ทำบุญกับพ่อแม่นะครับหรือว่า นะครับไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะทำบุญหาบรรพบุรุษจะดีมากนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็ กดแชร์กันให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ